สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับช่องน้องนนเชียงตุงนะคะ ตอนนี้น้องนนก็มาอยู่ที่หนองนะคะ ก็ไม่ได้มานานมากแล้วค่ะ วันนี้ก็เลยมากับคุณพ่อนะคะ มาดู ว่าตอนนี้คุณพ่อเลี้ยงอะไรบ้างนะคะ เลี้ยงสัตว์อะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงที่หนองแล้วค่ะ ก็ เมื่อกี้ออกจากบ้านไม่ได้ถ่ายนะคะ ก็เลย มาเปิดคลิปที่หนองเลยค่ะ หน้าก็จะแดงหน่อยนะคะ เพราะว่าร้อนค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้คุณพ่อก็ได้เอาหมูมาลงแล้วนะคะ ก็ได้เลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังให้อาหารหมูอยู่ค่ะ
อืม พอต้องกล้วยอ้อยไก่ต้องไก่มาน้ำถ่ายไก่มัน
อันนี้ก็เป็นต้นกล้วยค่ะอ่อยม้วนนะ
เออให้หมูกินให้ไก่กิน
ต้นกล้วยนี่ก็จะให้หมูให้ไก่กินนะคะ ต้นกล้วยก็เอาจากหนองนี่เลยค่ะ เพราะว่าคุณพ่อปลูกไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไก่ค่ะ ตอนนี้หมูก็มี10ตัวนะคะ ก็สั่งไว้เพิ่มอยู่ค่ะ เขายัง ไม่เอามาส่งนะคะ ยังไม่ได้ค่ะ เพราะว่า ต้องรอคิวนะคะ อันนี้ก็เป็นไก่ ก็ลูกยังไม่โตนะคะ ก็เลยเอามาไว้ในกลุ่มก่อนค่ะ เอามาไว้ ในนี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกแม่หนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำบ่อนะคะ ก็มากับน้องสาวคำนะคะ น้องสาวคำก็มานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเก็บผสมอาหารนะคะ
อาบน้ำหมู
อันนี้ก็จะเป็นน้ำบ่อนะคะ ก็จะปั๊มน้ำจากตรงนี้ค่ะ เอาไป อาบน้ำหมูนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆหนองนะคะ ตอนนี้ก็เป็นตอนเย็นค่ะ บรรยากาศกำลังดีนะคะ นี่น้องสาวคำค่ะ ก็หนองก็จะแคบลงนิดนึงนะคะ ก็ไม่ค่อยมีน้ำเยอะเท่าไหร่ค่ะ ท้องฟ้าสวยมากค่ะ ตอนนี้คุณพ่อก็ได้เอา ผลไม้ต่างๆมาปลูกฝั่งหนองนะคะ ก็จะมีลูกไหนแล้วก็ต้นมะพร้าว ต้นมะม่วง ต้นมะละกออะไรแบบนี้นะคะ ก็มี ต้นส้มโออะไรแบบนี้ค่ะ ก็มีหลาย อย่างเลยนะคะ คุณพ่อเอามาปลูกที่หนองนะคะ ก็ปลูกไว้กินค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะเขือเทศนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ต้น ขนุนนะคะ อันนี้เป็นต้นขนุนค่ะ แล้วก็จะเป็น ขิงนะคะ คุณพ่อปลูกอะไรไว้เยอะมากเลยค่ะ ตะไคร้อะไรแบบนี้ก็ปลูกไว้นะคะ แล้วก็ปลูก ต้นกล้วยนะคะ แล้วก็ต้นมะเขือค่ะ ก็คุณพ่อเพิ่งได้สั่ง พ่อก็ได้สั่งต้นมะม่วงกับ ต้นมะพร้าวนะคะ ได้สั่งจากฝั่งไทยค่ะ ก็จะเอามาปลูกที่หนองนี้นะคะ ตอนนี้ก็ได้รับเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณพ่อก็ได้เอามาปลูกแล้วนะคะ ร้อนมากเลยค่ะ หน้าแดงหมดแล้วนะคะ หนองตอนนี้ก็เพิ่งเอา ปลาใหม่มาลงค่ะ ก็ยังไม่โตนะคะ เพิ่งมาลงไม่กี่เดือนนี่เองค่ะ อันนี้เป็นต้นมะพร้าวนะคะ ต้นกล้วยคุณพ่อก็จะปลูก เอาไว้ฝั่งหนองนะคะ นี่ก็เป็นต้นแตงหอมนะคะ นี่คุณพ่อปลูกไว้เยอะมากเลยค่ะ น้ำนนท์ก็ไม่ได้มานานมากแล้วนะคะ ตอนนี้คุณพ่อก็กำลังให้อาหารเป็ดอาหารไก่อยู่นะคะ โอ้ไ
เขาไก่เขายังกลัวเหลียดไป
ก่วิ่งหนีหมดเลยค่ะ
น้ำเต้นน้ำมานะเขายังมาสิโอ้ยไม่หนาวสิเลย มาเหลียดไปมันเลย
มาแล้วไก่วิ่งหนีหมดแล้วนะคะ
ต้องแก้นะคนเลย
ที่จริงไก่จะมีเยอะมากเลยค่ะพอแบบน้องมันมาปุ๊บไก่วิ่งหนีปั๊บเลยนะคะ
มันไปอยู่
คุณพ่อบอกว่ามี ตั้ง 50-60 ตัวนะคะ
แต่ว่าเนาะ
แล้วก็มีเป็ดอีกค่ะ นี่เข้าไป ในนู่นแล้วนะคะ คุณพ่อบอกว่าไม่เคยเห็นคนนะคะก็เลยตกใจก็เลยวิ่งหนี
เจ้าได้อ่อยเข้าที่นี้แต่ว่าเต้ว่าน้องกินไหนก็สองตัวไว้
คือสองตัวเนี่ย
อืม
คือสองตัว
หนูน่ะไข่ทั้งได้งอมทั้ง
เป็ดก็มีตั้ง13ตัวนะคะ มีหนูมาขโมยกินค่ะก็เลยเหลือ2ตัวนี้เองนะคะ13ตัวเหลือ2ตัวค่ะ หนูมีเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงทำนากันแล้วนะคะ ส่วนนาที่บ้านอ้อมนนท์ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ ทำเสร็จเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะคะก็ทำที่เดียวค่ะก็เลยเสร็จก่อนคนอื่นนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงทำนานะคะก็คนอื่นก็หว่านกล้าลำนากันแล้วค่ะ แต่ว่าที่นี่ยังไม่มีน้ำนะคะเขาก็ยังไม่ได้ไถนาค่ะ ตอนนี้ก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะบาย